Yeah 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 ตัณหาตาบาปและกิเลสมนุษย์กูเลยต้องกลับมาคืนคำเพราะจะกระทำให้พลยามเพราะคนดีเดินบนทางสัจธรรมประเสริฐจากสังเวียนสร้างกรรมบอกกูเรื่องและสติในของมึงและสติในของมึงและสติต่ำช้าดักดานกูแนะนำไม่ควรออกจากกะลากิเลสตัณหาที่พวกมึงสร้างมาถ้าที่ความคิดพวกมึงน่ะติดขัดเชี่ยจัดเบียดเบียนคนอื่นเขานะไอสัตว์รอบนี้กูปล่อยตายรอบนี้กูปล่อยใจอย่าให้มันได้ปลิวไปลงไปอย่า และก่อนจะไปหากพวกมึงต้องการอภิมหาสงครามเดียวกูจะจัดให้เดี๋ยวกูจะวางไว้ก่อนตายเส้นทางที่กูเลือกเดินอย่า และต่อจากนี้ก็บอกไว้เลยว่า don't cry yeah และต่อจากนี้เวลาทุกคนมันจะเหลือเท่ากูมันจะฟักกะบูมบูมเลยเวลาอีก3 ปี 4 เดือนกูให้มึงนับถอยหลังกันเลยในคนดีเวลาทุกเสี้ยววินาทีจะมีค่าไม่ได้จะพูดพร่ำกูจะฝึกที่กูให้มันเป็นแต่พระเจ้าเปิดระบบภาษาให้มันพัฒนาไปถึงลอยเว้ยพับมันทุกระบบโครงสร้างจอมปลอมที่มึงรับช่วงกันต่อกันงานผลงานวิจัยที่มึงบอกเฮงซวยบอกว่าตัวกูมันนะโคตรจะป่วยทั้งที่ตัวมึงแล้วล่ะหัวจะรวยความคิดคุณมึงบางคนจะทำได้มากสุดแค่41% สมองก็ระเบิดละไอ้ป่วยอย่าตามหาแรงติดก็ไม่รู้ตั้งกี่ชากินเขามาจัดงานหากระตึมบับปาสมองก็มีมาอาจะมาเยอะเลยเธอเปื้อเปื้อนทำปัจจัยเปื้อนเล่นนะปอหิงกาฮะแล้วกูยอมตายหาแต่ได้มึงตาสว่างกันกว่าพวกมึงจะเข้าใจก็ไปสายเป็นละไอ้ควายชาติหน้าฉันใดมึงอย่าได้เกิดเป็นมนุษย์อีกเลยสุดท้ายมันก็โดนบีบกัดมันก็กลับหลุมเดิมมันคือความจริงที่มึงเสพติดมันกิเลสจากตังไอ้พวกปีพนันพอฟีพอโฟพวกกูมันสาตาซาฮาซาซาซาสัง
Check it yeah
Yeah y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 eah ตัณหาตาบาปและกิเลสมนุษย์กูเลยต้องกลับมาคืนคำเพราะจะกระทำให้พลยามเพราะคนดีเดินบนทางสัจธรรมประเสริฐจากสังเวียนสร้างกรรมการกูแนะนำไม่ควรออกจากกันละกิเลสตัณหาที่พวกมึงสร้างมาแทนที่ความคิดพวกมึงน่ะติดขัดเชี่ยจัดเบียดเบียนคนอื่นเขาไหนสัตว์รอบนี้กูปล่อยตายรอบนี้กูปล่อยใจ yeah ให้มันได้ปลิวปล่อยลงไป yeah และก่อนจะไปหากพวกมึงต้องการอภิมหาสงครามเดี๋ยวกูจะจัดให้เดี๋ยวกูจะวางไว้ก่อนตายเส้นทางที่กูเลือกเดิน yeah yeah
สันติ
และต่อจากนี้ก็บอกไว้เลยว่า don't cry yeah และต่อจากนี้เวลาทุกคนมันจะเหลือเท่ากูมันจะฟักกะบูมบูมและเวลาอีก3 ปี 4 เดือนกูให้มึงนับถอยหลังกันเลยเลยนึกเคยดีเวลาทุกเสี้ยววินาทีจะมีค่าไม่ได้จะพูดพร่ำกูจะฝึกที่กูให้มันเป็นแต่พระเจ้าเปิดระบบภาษาให้มันพัฒนาไปถึงลอยเว้ยพับมันทุกระบบโครงสร้างจอมปลอมที่มึงรับช่วงกันต่อกันงานผลงานวิจัยที่มึงบอกเฮงซวยบอกว่าตัวกูมันนะโคตร
ป่วย
จะป่วยทั้งที่ตัวมึงนั่นแหละหัวจะรวยความคิดคุณมึงบางคนทำได้มากสุดแค่41% สมองก็ระเบิดละไอ้ป่วย yeah ตามหาแรงติดก็ไม่รู้ที่ชาติเขามาจากงานหากระตึงบับปาสมองก็มีมาอาจะไม่เยอะเลยเธอเปื้อเปื้อนทำปัจจัยเปื้อนเล่นนะครับปอยิงกาฮะแล้วกูยอมตายหาแต่ได้มึงตาสว่างกันกว่าพวกมึงจะเข้าใจก็ไปสายเป็นละไอ้ควายชาติหน้าฉันใดมึงจะได้เกิดเป็นมนุษย์อีกเลยสุดท้ายมันก็โดนบีบกัดมันก็กลับหลุมเดิมมันคือความจริงที่มึงเสพติดมันกิเลสจากตังไอ้พวกปีพนันพอฟีพอโฟพวกกูมันสาตาซาฮาซาซาซาสัง
เช็ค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 